เหตุการณ์เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสภ.เมืองนครสวรรค์ปะทะกับประชาชน ในเรื่องการเป่าแอลกอฮอล์ซึ่งในคลิปภาพหญิงสาวถูกทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร พยายามดึงมือฉุดกระชากเพื่อผาขึ้นรถตำรวจ ผู้สื่อข่าวจึงได้เดินทางไปที่สภ.เมืองนครสวรรค์เพื่อสอบถามถึงข้อเท็จจริง ทราบว่าคู่กรณีของผู้โพสต์เฟซบุ๊กคือ10ตำรวจโทมงคลโพธิกุล สังกัดตำรวจจราจรสภ.เมืองนครสวรรค์ได้มีการนำคลิปภาพที่มีการบันทึกไว้ในวันที่เกิดเหตุจากกล้องของตำรวจทั้งหมดนำมาให้ผู้สื่อข่าวตรวจสอบ พร้อมกับระบุว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเวลา 3 นาฬิกาของวันที่ 23 กุมภาพันธ์ ขณะที่ทางเจ้าหน้าที่ได้ทำการตั้งด่านตรวจใกล้กับบริเวณสี่แยกสันคูตำบลนครสวรรค์ตกอำเภอเมืองนครสวรรค์ ซึ่งมีหญิงสาว2คนขับขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาจอดที่บริเวณสี่แยกสันคู และพบว่าหญิงสาวทั้งสองรายมีอาการมึนเมา จึงได้ทำการขอตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์และพบว่ามีแอลกอฮอล์จริง จึงได้พยายามเชิญให้หญิงที่ขับรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวไปที่ด่าน แต่หญิงคนดังกล่าวปฏิเสธ จึงทำให้เกิดเหตุการณ์ดึงมือฉุดกระชากอย่างที่เห็นตามคลิป ซึ่งขอยืนยันว่าไม่มีการทำร้ายร่างกาย ตำรวจทำตามหน้าที่ ส่วนที่ระบุว่ามีบาดแผลขาถลอกจากการโดนฉุดนั้น ยืนยันว่าในระหว่างที่ขอตรวจ หญิงคนดังกล่าวคล่อมอยู่บนรถจักรยานยนต์และรถล้มเอง ซึ่งก็มีหลักฐานจากภาพทั้งหมด ด้านพันตำรวจโทกันตินันรุ่งฉันรองผู้กำกับการสอบสวนสภ.เมืองนครสวรรค์ กล่าวว่าด่านจราจรจับคนเมาที่มีกรณีกับประชาชนล่าสุด เป็นด่านที่ถูกต้องตามระเบียบของตำรวจ และการตั้งด่านนี้ก็ได้รับคำสั่งจากผู้กำกับการสภ.เมืองนครสวรรค์ ซึ่งยืนยันว่าทำตามกฎหมายเพื่อดูแลความปลอดภัยบนท้องถนน ส่วนการวัดปริมาณแอลกอฮอล์ของหญิงสาวที่ปรากฏอยู่ในคลิปมีปริมาณ 91 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
คืนนี้ผมขณะปฏิบัติหน้าที่นะผมได้จอดรถจักรยานยนต์ไว้ที่แยกสันคู แล้วก็มีน้องสองคนขับมาแล้วก็พูดแบบตะโกนเสียงดังมากเลยแล้วก็เหมือนคล้ายว่ามีอาการมึนเมาแล้วก็หยั่งขาสองข้างแบบเซไปเซมาผมก็เกรงว่าจะไม่ปลอดภัยครับก็เลยเรียก ขับรถเข้าไปตรวจสอบดู สรุปแล้ว เขาก็วางตรวจสอบ ก็เลยเรียกชิดซ้ายเพื่อความปลอดภัยรถข้างหลังมาจะชนท้าย ก็เลยเรียกชิดซ้ายตรงริมฟุตบาทครับ ก็เลยบอกว่า ลงล่างผมลงไปพูดคุยกับน้องเขาก็ได้กลิ่นแอลกอฮอล์จากตัวเขาครับ ก็เลยบอกว่าน้องไม่ปลอดภัยนะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตทดสอบแอลกอฮอล์เบื้องต้น ผมก็เลย ให้ตำรวจที่จุดตรวจนะครับนำเครื่องทดสอบแอลกอฮอล์เบื้องต้นมาให้ ผมก็เลยทดสอบไปปรากฏว่ามีแอลกอฮอล์ครับ ก็เลยผมว่าให้ขับต่อไปไม่ได้แล้วเดี๋ยวเป็นอันตราย ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเชิญตัวน้อง ไปที่จุดตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเครื่องนี้มันเป็นเครื่องเบื้องต้นว่ามีแอลกอฮอล์เฉยๆ แต่ว่ายังไม่รู้ปริมาณเท่าไหร่ก็คือขออนุญาตเชิญไปผมก็บอกน้องครับ ไปคุยกันแบบดีๆนะจะไม่ต้องแบบตกใจอะไรผิดก็ว่าทำผิดถูกก็ว่าทำถูกดึงแล้วก็
เขาขัดขืนหรือยังไงครับ
ขัดขืนครับเกิดขัดขืนครับตามวีโอเลยครับ ก็ค่อยๆดึงเข้าไป เห็นก็เป็นผู้หญิงผมก็ดึงดึงไป ค่อยๆดึงไปครับ พอไปถึงตรงรถผมก็ถามว่าน้องจะไปไหมครับผมก็พอน้องเขาบอกไปไปไปผมก็ปล่อยเลย แล้วก็บอกน้องอ่ะขึ้นไปก็ไม่ได้ดึงถึงขนาดแบบขึ้นไปท้ายกระบะก็คือว่าดึงดึงดึงแล้วก็ บอกเขาว่า จะไปไหมครับ ตามนาวีโอครับน้องบอกไปไปไปผมก็ปล่อยเลยปล่อยแล้วก็ผมก็เดินลงมาจากรถตามคลิปแล้วน้องเขาก็เดินขึ้นไปแล้วก็ไปตรวจวัดแอลกอฮอล์ครับ ที่จะตรวจ
ปริมาณขึ้นเท่าไหร่ครับ
91ครับ
จริงๆแล้วเรื่องนี้นะครับข้อเท็จจริงก็คือว่า เจ้าหน้าที่จราจรของสภ.เมืองนครสวรรค์เรานะครับได้รับคำสั่งจากผู้บังคับการให้ตั้งจุดตรวจจุดสกัด กวดขันวินัยการจราจรแล้วก็ กวดขันเรื่องเมาขับนะครับตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์นะครับ ข้อเท็จจริงคือเมื่อคืนนี้ วันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ เวลาประมาณ 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกานะครับได้รับคำสั่งให้เป็นให้ตั้งจุดตรวจที่บริเวณแยกสันคู นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไปตั้งจุดตรวจปรากฏว่าระหว่างตั้งจุดตรวจนะก็มี รถจักรยานยนต์1คันมีผู้หญิง2คน คนขับเป็นผู้หญิงคนซ้อนก็เป็นผู้หญิงนะครับ ขับผ่านมาแล้วจอดอยู่ใกล้ๆ นะครับ จอดอยู่ใกล้ๆนะครับแล้วก็มีการพูดจากันแล้วตำรวจก็เลยเรียกตรวจแอลกอฮอล์นะครับในส่วนรายละเอียด การเกิดเหตุจริงๆอาจจะให้น้องผู้ปฏิบัติจริงๆอ่ะณตอนนั้น ชี้แจงเลยครับซึ่งการตั้งจุดตรวจของตำรวจปัจจุบันเนี้ยจะมีกล้อง body cam ติดตัวนะครับ คืออันนี้เราก็ มีกล้องคลิปภาพ ซึ่งเกิดเหตุจริงๆทั้งหมด นะครับอยู่ในกล้องของตำรวจอยู่แล้วนะครับในครั้งนี้นะครับยืนยันว่า เรา มีคำสั่งถูกต้องนะครับปฏิบัติโดยถูกต้องตามกฎหมายทุกขั้นตอนนะครับ ใช้ความสุภาพกับ ประชาชนแล้วนะครับแต่ว่าประชาชนก็ขัดขืนก็ต้องใช้กำลังบังคับนะครับอันนี้เป็นขั้นตอนการปฏิบัติทั่วไปนะครับก็ยืนยันว่า ตำรวจไม่ได้กลั่นแกล้งนะครับมีการดำเนินคดีจริงนะครับ ครับขอบคุณครับ